ส่งงานปิดท้ายวันนี้ด้วย Honda Hrv ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะมีกล้องที่ด้านหน้านะคะ กระจกข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เดิมมี lane watch ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนะคะ มีชุด แคลนบัสต่างๆ ตรงรุ่นระบบเดิมอยู่เลย ยกเว้นตัวกล้องหลังที่ติดเป็นตัวชุดใหม่นะคะ ตัวจอก็เหมือนเดิมนะคะ มีฟังก์ชันมาให้หลากหลาย แอปพลิเคชันหลากหลายนะคะ สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store Google Map Netflix Disney YouTube ต่างๆนะคะ ใช้งานได้เลย หรือจะแบ่งสองหน้าจอแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะฟังก์ชันไหนก็ลื่นไหลนะ ถ้ายกชุดจากแบรนด์เคนเซนแบบนี้นะคะ ตัวจอเนี่ย ซี พี ยู แปด core สองจุดศูนย์ เลยนะ แล้วก็สอง ซี พี ยู นะคะ ใช้งานลื่นไหลมากๆ ตัวนี้เป็นสเปคใหม่นะคะ แรมหก รอมหกสิบสี่ ชิปเสียงใหม่นะคะ บอร์ดใหม่ บลูทูธใหม่นะคะ คุยบลูทูธเนี่ยชัดเจนมากๆ แล้วก็ระบบเสียงก็ดีขึ้นไปอีกนะคะ control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะคะ สั่งงานรวดเร็วทันใจด้วยกดปุ๊บมาปั๊บเลย อย่างตัว lane watch ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ จะกดที่ปุ่มด้านข้างตรงก้านกระจกนะคะ ใช้งานได้เลยแบบนี้ กดอีกหนึ่งทีจ้ะ อ่า โดยตัวกล้องรอบคันนะคะ เราสามารถกดขึ้นมาดูได้ตลอดเลยนะคะ อยากดูแบบ ทู ดี หรือว่า ทรี ดี นะคะ หมุนได้รอบทิศทาง จะหมุนมุมไหนก็ไม่มีเงานะคะ ถ้าติดตั้งมาตรฐานจูนกันแบบเป๊ะๆนะคะ ดูได้เลยไม่มีเงาเลยนะคะ ทู ดี ทรี ดี ปรับได้หลายมุมมองเลยนะคะ ดูอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ใช้งานรถ อ่า ใส่ไฟเลี้ยวปุ๊บก็จะตัดเป็นภาพด้านข้างให้ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ กลับได้เลยค่ะ อ่า โดยที่ร้านก็จะตั้งหน่วงไปที่ด้านหน้าให้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราต้องจอดรถในที่แคบเนี่ย มันก็จะได้ไปที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ใส่เกียร์ถอยก็เหมือนกันนะคะ ดูอะไรอยู่ก็แล้วแต่ แต่เป็นด้านหลังเลย แล้วก็เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะคะ ขณะใส่เกียร์ถอยก็ปรับมุมมองดูได้ปกตินะคะ กลับเกียร์ได้เลย อ่า ก็จะหน่วงมาที่กล้องหน้าเช่นเดียวกันนะคะ จอดรถในที่แคบเนี่ยสะดวกมากๆเลย ไม่ว่าฟังก์ชันไหนก็ลื่นไหลนะ ถ้าตั้งต้นด้วยจอที่มีคุณภาพดีนะจ๊ะ อ่า อย่างที่บอกนะคะ ระบบเสียงใหม่ ก็จะมีตัวปรับตั้งค่ามาแบบละเอียดยิบเลย คอเครื่องเสียงนี่ถูกใจมากนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองขับออกด้านนอกกันเลยดีกว่า การใช้งานจอก็เหมือนกันทุกราคาอยู่แล้วเนาะ ก็คือมีแอปต่างๆมาให้อยากดูอะไรก็จิ้มได้เลย ดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ผ่าน Play Store นะจ๊ะ อันนี้ก็มาให้ดูในส่วนของกล้องรอบคันละกัน นอกจากใช้เป็นตัวช่วยจอดแล้วนะคะ สามารถเป็นกล้องบันทึกได้ในตัวด้วยนะจ๊ะสำหรับตัวกล้องรอบคัน
ปากบอกว่าฮักแต่ลอยอักคุยคนอื่น
เป็นรอบทิศทางเลยเนี่ยบางทีเราต้องไปจอดรถใกล้ฟุตบงฟุตบาทอะไรเงี้ยเราจะดูได้เลยนะคะว่า
ปานมือดินปืนหัวใจเจ้าสร้างดาม หวานปากหมอตัวหลอกกันนำนำสิตายน้ำคือคนหั
เบียดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าสะดวกมากขึ้น อยากดูเมื่อไหร่ก็กดขึ้นมาได้เลยบางทีจอดเนี่ยเราไม่ได้ต้อง
กจริง ติงลิงติงตาใสปิงลิงปันตาแมวซื่อซื่อแบวแบวอีหลีแล้วให้ก็เสือ
ใส่ไฟเลี้ยวหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถกดดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ว่ามันชิดหรือยังอะไรแบบนี้เนาะ สวยงามมาก
บ่เอาหูตรงไผเตือนว่าเป็นเหยื่อบ่เคยเสือคำเว้า
นะคะ ภาพสวยงามคมชัดนะคะ Full เอช ดีนะสำหรับกล้องอันนี้
ไผ
อันนี้ก็จะเป็นเงารถหน้าร้านนะคะ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีบองเย็บ
แล้วก็พวกเก้าอี้ โอเคนะคะท่านใดสนใจอยากได้จอ Android พร้อมกล้องรอบคันสวยๆ
หัวใจที่ให้เจ้า
แบบนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะเก๋งกระบะเอส
เว้าก็เว้าบ่ได้จนมาพอจังจังเจ็บปานถือตีนทั้งอุกอังปานผีบ้า
ยูวีติดตั้งได้หมดเลยจ้าสวัสดีครับ